อิ่มทั้งช้างอิ่มทั้งควานนะคะขอให้เราทำธุรกิจคุณแม่เฮงรวยๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะคุณแม่นะคะ แข็งแรงในทุกทางเลยนะคะการงานราบรื่นนะคะคุณแม่ กราบขอบพระคุณแม่พ่อเจคุณควานค่ะ สมน้องพี่ทำไมเอาอ่ะ
เปียสนิทจุด
แอร์สมเด็จเนอะ
หน้าตาเป็นหน้าตา
เอาหยิบเอาหยิบเอา อาตาน้ำฝน เอาให้ตาน้ำฝนหน่อย
ตาน้ำฝน
น้ำฝน
โอ้ยไม่กล้า
ตรงนี้ก็น้ำฝนด้วยนะครับ
เขายังเป็นเด็กยังไม่มีวุฒิภาวะที่จะตัดสินใจอะไรได้
ฝนก็ตก
เอาไว้เอาเพิ่มเข้าวิ
ต้องไปคุยกับ
เอาเอาเอาเลย
ต้องไปคุยกับ ยาย
อย่าอย่าอายคือเคยไหม
แต่คือมันก็มีแต่ได้กับได้นะ ฮะ
เรื่อง
ไม่เป็นไรแม่ออนจากคุณนะ แม่ออนจากคุณนะ
อย่าอายคือเคยไหม ฉันบ่ได้หยังเลยเอาเอาเลย
อะไรอะไร ไอ้ของอาอ้อยแล้วเนอะไอ้ของอาอ้อยแล้วเนอะ
ครับขอบคุณมากครับโคเจเมื่อนี้ในความครับ
อืม
เมตตาครับ
ได้กินอิ่มด้วย
สงสารครับขอบคุณมากๆครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับเฮงลำลำรวยๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์
แล้วกลัวพี่เด้อ
เฮงเฮงครับ
ครับ
ตาหนูเล็กเล็กตาหนูเล็ก
อายุมั่นขวัญยืน
อาจิ๊บจิ๊บมาแล้วเชฟพี่ก้าว
ได้ไปดีเงินนะครับ ครับผม
โอ้รักทุกคนรักทุกคนก่อน
ครับครับ
อ่ะรักทุกคนรักทุกคน
คุณพ่อทุกคนครับคุณพ่อครับ
เออคิดฮอดทุกคนเออนะ
เออ เดี๋ยวกลัวพี่เด้อ
มีการย่อด้วยนะ มีการย่อขาด้วยนะ
พี่เยศิลานะตัวตุ้ย
คิดฮอดทุกคนคิดฮอดทุกคนอ่ะจิ๊บจิ๊บฉี่ให้เรียบร้อยก่อนลูกจิ๊บจิ๊บฉี่ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวไปฉี่ตรงกินเอ้ยไม้ว่าแล้วฉี่ลาดแล้ว
โอ้พี่เยศิลานะตัวตุ้ย
อะไร โอ้ยลาดตั้งแต่ ลาดตั้งแต่ปาก ลาดตั้งแต่ปากทางจนเดี๋ยวโดนตาน้ำฝนดุอีก ลาดตั้งแต่ปากทางจนถึงโอ้ย ก็แบบว่าเขาดีใจแม่เขากั้นไม่อยู่อันหนูเล็กอ่ะ เขาเป็นโรคที่แบบปกติเขาฉี่เล็ดอยู่แล้ว แต่ยิ่งเขาดีใจยิ่งเขาจะอั้นไม่อยู่ <laughs> ฉี่เอาตั้งแต่ปากทาง ว่าจะโดนตาน้ำฝนดุประจำ
กูจ่าลิงนายไปกูจ่าใส่กระโมนเลย
<laughs> ดูนะคะฉี่ตั้งแต่ปากทางจนถึงนู่นเลยนะคะ บางทีมันจะฉี่โดนแบบที่ที่วางหญ้าไงช้างเขาจะเหม็นเขาจะไม่อยากกินอะไรเงี้ยตาน้ำฝนก็บอกว่าฉี่ให้เรียบร้อยก่อนค่อยเข้ามา <laughs> แต่หนูเล็กก็เป็นโรคประมาณนี้ไง
มาถึงจุดที่เคยฉี่มันก็จะฉี่
เออมาถึงจุดที่เคยนั่นไม่ไม่เวลาเขาดีใจเขาจะฉี่ราดเขาเหมือนกันไม่อยู่เนาะ
เพื่อเพื่อจะเพื่อมอง
อ่ะหมดอาจิบุตรเวน
ชิวๆ
Kenapa kan ada ecuan? Dia kena cuan di luar aku tengah. ของวันนี่ก็ได้ช้อนบ่
เออทีมสลาอยู่แล้วเด้อ
ตอนเรื่อง
สาระที่แล้ว
เออทีมสลาอยู่แล้วดิ
ตอนเรื่องบุญไทย
ไหนขออ้อยเอายังอ้อยอ้อยเอาอ้อยอ่ะหรือบ่อ้อย
อ้อยเนี่ยของอ้อยอยู่นี่
อ่ะขออ้อยอยู่พี่อ่ะในของคุณแม่แก้วให้ จะเพิ่มเป็นก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งชุด ค่ะไว้คุณคุณแม่แก้วค่ะเอ็นดูเมตตาน้องอ้อยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะตอนเที่ยง ของเราก็คือเพิ่มก๋วยเตี๋ยวมาอีกชุดหนึ่ง เพราะว่าเอาอ้อยเอาไปชุดนึงมันจะเป็นสิบเก้าแม่เอายี่สิบเออเพิ่มก๋วยเตี๋ยว
เยศิลาเราเราช่วยกันบืนเด้อ
มาแล้วศาลาศาลานะคะช่วงนี้โดนไล่ที่ เอาอยู่ตรงไหนหนูเล็กพ่อมาอยู่ข้างล่าง
ยังไม่เที่ยงยังไม่เที่ยงแล้วเวลาชั่วโมงนึง
ใครมาก่อนก็ได้ที่ก่อนเนาะใครมาหลังก็ตามนั้น
แล้วไม่ค่อยนับแล้วพักกินแค่
เออ
บ้านถ้าอยู่ไม่ถึงเย็นก็ก็พานเด้อ
เนี่ยเจ๊เนี่ยห้องมันด้วยเนี่ย
ก็คือนะคะอายาเก้าสิบเก้าเออยาเหลือสามสิบมัดก็จะเป็น
เออ พวก พวกในบ้านผู้ติดตามกันอยู่บนถึง
เออหนูเลขเก้าแล้วหนูเลขเชือกที่เก้า
ถึงเย็นก็มาพานเด้อ
หนูเลขเชือกที่เก้าแม่ที่เหลือให้เชือกเท่าไหร่เด หนูเลขเชือกที่เก้าก็จะมีสองเชือกที่ยังไม่ได้ถ้าว่า
เดี๋ยวว่าจะทราบเรื่องผมก็คนตู้เย็นก็มาพานเด้อ
สิบสองแล้วใช่ก็คือแม่ให้สามสิบ แต่ว่า เราจ่ายไปแล้วแปดก็จะเหลือสอง มันก็จะเหลือสองที่ยังไม่ได้ หรือว่าแม่ที่เหลือ ที่เหลือหกสิบหรือว่าแม่หารให้สิบ หารให้เชือกละสิบห้า เพราะยาตอนนี้มันเหลือหกสิบ เดี๋ยวถามแม่ก่อนว่าแม่จะแบ่งยังไง
เออตัวจ่าตัวจ่า
ฝนตกหนักเลยป่ะเนี่ย อืมฝนตกพอดีนะคะ กินกันเลยนะคะควานควานอร่อยเลย เด็กๆกินกันอร่อยเลยนะคะขอบพระคุณแม่นะคะ อาวิทย์เนี่ยก็จะเป็นผู้ติดตามเนาะ ทุกคนฝากท้องไว้ที่ร้าน ข้าวไม่พออยู่แล้วแม่เพราะว่ามันคนมันเยอะแม่ก็ให้ก๋วยเตี๋ยว แม่ก็ให้กินทุกคน ก๋วยเตี๋ยวแม่ยังว่างอีกชุดหนึ่งยังขายเพราะว่าอันนี้สิบเจ้าของแม่ เป็นก๋วยเตี๋ยวอีกชุดหนึ่ง เพราะทุกวันนี้ก็ประมาณสามสิบชุดอะ เดี๋ยวนี้สามสิบชุดเลย ทุกวันนี้สามสิบชุดอะข้าวเมื่อวานก็ เติมอีก เติมอีกสิบชุด แล้วก็เบิ้ลก๋วยเตี๋ยวอีกให้ตาให้ยายเบิ้ลอีกเมื่อวานห้าถุง มียายยายมีตาตานาน้ำฝน คุณแม่ให้ใครอยากเอาเพิ่มก็เอา เมื่อวานสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่มอีกห้าถุง ข้าวอีกสิบชุดเป็นสามสิบโอ้ วันหนึ่งสามสิบกว่าคนอ่ะ แม่ก็ให้กินทุกคน ให้อิ่มทุกคน ผู้ติดตามก็เยอะไงผู้ติดตามก็มาเยอะ ฝนตกอีกแล้วแม่พายุ บุญเหลือจะมาไหมบุญเหลือวันนี้ ศาลาก็จะเหลืออีกโซนเหลืออีก กลุ่มหนึ่งอีก ศาลาก็จะเหลือน้องพร แม่จำละเออแม่ผักบุ้งแม่ผักบุ้ง บุญเหลือ ศาลามามีหก ไม่ฝนมันยังไม่แรงเท่าไหร่ไม่ได้ตากมากหรอกแม่มันแค่สาดสาด ช้างชอบเล่นน้ำฝน คุณดูเมตตาเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวโซนศาลาเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนเนาะว่าจะแบ่งยากันยังไงแม่จะให้แบบไหน อ้าวอ่านะคะคู่บ่าวสาว บรรยากาศกำลังได้เลยนะฝน โดโด บรรยากาศกำลังได้เลย โดโดกำลังสุกแล้ว หรือเอาอะไร โอ้ ฝนตกแรง ขออย่าให้ ขออย่าให้ไฟดับเด้อ แม่ฝากพวกเอง ได้ฝนฝนตกหนัก สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะแม่แม่ เอ็นดูเมตตาเพิ่มเติมได้ค่ะ